ดูครับปลาหยังนะครับโอ้โห ปลาหยังครับพี่น้อง คือปลาคอใส่บิ๊กเลยครับ ปลาดุกจังไดจังตัวใหญ่นะครับแถวนี้ เหลืองอุยหุย โอ้โหโดนอีกแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนอีกแล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหไงครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุขคนผม บ่าวหนุ่ยครับส่องหากินแบบบ่าวหนุ่ยนี่เฮามาใส่เบ็ดครับ ผมก็ใส่ไปแล้วเด้อครับ 4-5 ล้างแล้วนี่ครับเบ็ดใหม่ครับ มาดูเหยื่อครับ นี่ครับเหยื่อใส่เดือน เอาไปครับ มันสิค่ำครับ เอานี่ครับมาถึงคิวเบ็ดใหม่แล้วเด้อครับนี่ผมเฮ็ดมาเมื่อนี้ครับเฮ็ดใหม่ๆเลยครับ ทำมาใหม่ๆครับ ผมลองกันนะเบ็ดใหม่20หลังผมนี่มัน สิเป็นอย่างไรครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับมื้อนี้ผมใส่40หลังครับ นี่เบ็ดมาใหม่20หลังเด้อครับไป เบิ่งเบ็ดใหม่กันครับ มาลองเบ็ดใหม่เบิ่งเด้อพี่น้อง เอาพี่น้อง ใส่เบิ่งอีกหลังหนึ่งเด้อครับ มื้อแลงเฮาจะค่อยมายามนำกันเนาะพี่น้อง มาลุ้นว่ามันสิถืกบ่ครับ ผมว่าปลาเข็งน้อยมันหลายเดี๋ยวนี้ ไปครับ เอาครับพี่น้อง เฮาก็มายามเบ็ดนะครับนี่ อยู่ข้างทางใหญ่เด้อครับพี่น้อง ได้เวลามายามแล้วครับ เอา มาเบิ่งครับ ถืกบ่ คืออยู่ซื่อๆ ครับ นี่หลังนี่ไหม โอ้ย ปลาหยังครับพี่น้อง ปลาเข็งหัวขาด <laughs> ไปครับ พี่น้อง ถืกครับ ถืก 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 ถืกเลยพี่น้อง ดูครับ ปลาหยังนะครับ โอ้โห ปลาหยังครับพี่น้อง โดนครับ ปลาหยังครับ เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนครับ ปลาหยัง เออ ปลาค่อไซส์บิ๊กเลยครับ ครับ ครับผม เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เออ ครับ ไซส์บิ๊กครับ ดูครับ เอ้ย ปลาค่อไซส์บิ๊กเลยครับพี่น้อง ดูครับ พี่น้องเห็นบ่นี่ครับ เอ้ย ไซส์บิ๊กเลยครับ ไปครับ เอาเข้าก่อนครับ มันสิหลุดครับ ไม่แน่หรอกครับ เอาครับ แต้มแรกแหกหมานเนาะครับเนาะ แต้มแรกแหกหมานครับ บักใหญ่เลยครับ เอาไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับ มาถึงมาสองสามหลังแล้วมาเบิ่งหลังต่อไปครับเหลือหลังอีกตัวหนึ่ง เบ็ดโคงครับพี่น้อง ข้ายังหนอกินครับ อยู่บ่นอครับ เบิ่งครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ ข้ายังหนอโอ้ปลาดุกใหญ่ครับโอ้พี่น้องครับ ปลาดุกใหญ่ครับ โธ่ ปลาดุกใหญ่เลยพี่น้องดู โอ้ย นี่ครับปลาดุกใหญ่ ของ โถครับปลาดุกครับ ปลาดุกใหญ่ครับโอ้ย เหลืองอำลามเลยครับ ปลาดุกใหญ่เด้อครับพี่น้องปลาดุกใหญ่เด้อ นี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้อง เหลืองอุยหุยเลยครับดูครับโอ้ยแม่ไข่ครับปลาดุกอ่อนซ่อนบ่ครับพี่น้อง เป็นตาสะออนเนาะครับ ปลาดุกใหญ่แห้งครับ ดูมือผมเด้อนี่ นี่ครับดูมือผมครับ โอ้ ตาสะออนแห้งพี่น้องเอ้ย ตาสะออนแห้ง โอ้ยเขากันครับเขากันเขากัน โอ้ โอ้ไฟเหรอครับ เอาพี่น้องเอา แต้มสองมาแล้วครับ นี่ครับดูครับ แต้มสองมาได้พี่น้อง โอ้ผมว่า มันยังมีปลาดุกใหญ่ขนาดนี้บ่พี่น้อง มาดูหลังต่อไปครับพี่น้อง โอ้เอากินอีกแล้วครับ ปลาหยังครับอยู่บ่เฮ้ย ไปลุ้นกันครับ นี่ขั้นมันคือโกงๆนี่สิครับ โอ้อยู่ครับ โอ้ตายครับ ดูครับนี่ โอ้ <laughs> ตายครับพี่น้อง ตายเด้อ เดี๋ยวพอตาย เด้อพี่น้อง พี่น้องครับ มันถืกโดนมันก็เลยตายครับ เอาแต้มสามมาแล้วครับ มันหมาเนาะพี่น้องมานี่ แต้มสามมาเด้อพี่น้อง ตัวที่สามแล้ว เอาพี่น้องมาเบิ่งหลังต่อไปครับโอ้ยครับพี่น้อง โอ้ขั้นโกงครับ ดู ขั้นโกงเลยพี่น้องมันถือปลายังครับ ผมก็สิลงเบิ่งเลย โอ้ยหลุดครับพี่น้อง ก็เสียดายเนาะหลุดครับ โธ่ นี่ครับมันหลุดแล้วครับ เอา ไปหลังต่อไปกันครับพี่น้อง สิโดนบ่ คือมาอยู่ซื่อๆแต่ครับ นี่อิหยังล่ะครับพี่น้อง ปลามันแล่นครับแต่ว่า มันบ่โดนครับ มันบ่โดนครับมาดูครับหลังนี่ถือปลายังครับ คือดึงคือคอย โอ้ยปลาหมอหน่อยครับพี่น้อง ปลาหมอหน่อย เอาพี่น้องเรางานถือปลาหมอวันนี้มาเบิ่งหลังต่อไปใส่มันอยู่ใส่ว่าเบ็ดผมก็อยู่นี่ตัวครับพี่น้อง โกงครับพี่น้อง เบ็ดโกงเด้อถือปลายังครับ โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกเด้อพูดเห็นบ่ครับพี่น้อง ดูครับดูครับไปครับ เอ้ยครับอุ้ย บ่นะครับพี่น้อง เออ ครับขึ้นมาครับ ปลาดุกอีกแล้วครับ เรือครับพี่น้องครับ ปลาดุกใส่งามๆเด้อครับพี่น้อง ถือไปตัวที่สองแล้วครับเอาไปตัวที่สามที่สี่แล้วครับ เอาเก็บครับมันสิรุด แต้มสองเด้อพี่น้องครับปลาดุกแต้มสองแต่ว่าปลาคอก็ได้สองแล้วครับ เอาครับเรียบร้อย โอเคแล้วจังใดเด้อจังว่าใดเด้อครับพี่น้อง ไปนี่ครับ มันครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วเด้อ ยังอยู่สองสามหลังนี่แหละครับ ดูน้ำครับ ฝนตกน้ำท่วมเขาครับ โอ้ ผมตกใจกบครับ อยู่สองสามหลังเด้อ มันเป็นถึงแท้ละพี่น้องครับ กับบ่โดนอีดีตัวละครับ เอาไปครับยังอีกสองหลังสุดท้ายครับ โอ้ครับพี่น้อง ปลาอย่างกินนี่ครับมันดีดครับ เสือกดีดขึ้นเลยครับไปหลังสุดท้ายก่อนครับ บ่ถือครับ ผมพี่น้องผมสิย่างลุบแล้วเด้อนี่ย่ามเบิดแล้วเบิ่ง เอาพี่น้องถือป้ายยังครับ ผมว่าแม่นว่าปลาดุกเด้อนี่ดูดูโอ้ย โอ้ย ไปดูกันครับพี่น้อง ไปดูกันครับ แม่นว่าปลาดุกแล้ว ว้าโถพี่น้องครับ ปลาดุกใหญ่ครับโอ้ย นี่เด้อครับพี่น้อง ปลาดุกจังไดจังตัวใหญ่เด้อครับแถวนี้ เหลืองอุยหุย สะอ้อนบ่พี่น้องมาเข้าถุงก่อนครับ ปลาดุกแต้ม3เด้อจะเป็นตัวที่6ครับ โอ้แต่อ่อนซ้อนเนาะแต่อ่อนสะอ้อนแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ครับโอ้ย ดูครับ อีกแล้วผมมา นี่ครับ เอาครับเรียบร้อย ดูมันตัวใหญ่เนาะครับพี่น้อง โอ้
เอาสวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง มายามเบ็ดกันครับ โอ้ยฝนก็ตก โอ้ยเพิ่นหมอหน่อยครับไปก่อนครับยามไปก่อนค่อย กู้กลับมาเนาะ ดูบรรยากาศยามมื้อเช้าครับนี่ทางใหญ่เด้อพี่น้องนี่รถผม ไปฝนก็แห้งตก ขั้นโกงเลยพี่น้อง ถือป้ายหยังครับ อุ้ยปลาคอครับปลาคอ ถืออยู่ครับ อยู่ครับพี่น้องดูคันมันโกงอุ้ยว่ะ ถืออยู่ครับเอา เอา เด้อพี่น้องเดี๋ยวผมพาเก็บก่อนฝนตกครับ กินเลือกบ่ บ่เลิกบ่เลิก ทำไมบ่เลิก เฮีย เรียบร้อยครับ ไปกันต่อครับพี่น้อง เอามือนี้แต้มแรกแห้งมาแล้วเด้อ เอาโดนนี้แล้วครับ โอ้ โดนนี้แล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนนี้แล้วครับโอ้โห โอ้โห โอ้ ไงครับ โอ้ เอานี่ครับเอ้ย โดนนี้แล้วครับ นี่ครับ เบิ่งดูครับปลาครับ เอาครับแต้มสองต่อกันเลยครับ แต้มสองต่อกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยครับพี่น้องครับเอา สองหลังสองตัวสองแต้มครับแห้งมาแล้วเนาะ ไปกันต่อครับ เป็นยังไงครับหลังนี้ครับพี่น้อง มีบ่ เอายังมีเด้อ ไป กันต่อเนาะ เอาพี่น้อง เบ็ดก็แห้งไก่สิเบิดโอ้เบิ่งครับน้ำขาวน้ำท่านได้ทำเด้อ ปลาก็ถือแค่สองตัวเท่าครับพี่น้อง ลังได้สองตัว ลังนี้ก็บ่โดนครับ ลังนี้ก็บ่โดนครับ นี่ปลาบ่เนาะพี่น้อง มิดจีรี โอ้บ่โดนสับพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเฮาก็กลับมาหอรถแล้วเด้อ ผมสิใส่ไว้ลังหนึ่งเด้อพี่น้อง เรากลับมาหอรถกันแล้วครับโอ้ ลมครับ ผมก็กู้เบ็ดแล้วเด้อครับพี่น้องโอ้ยฝนตกครับ ลำบากครับ เวลา นอนอยู่กลางคืนมันบ่ตกครับมาตกยามผมมากู้เบ็ดครับ มื้อนี้ได้สองตัวครับงามๆครับ ไปทางรถเลยเด้อครับพี่น้อง รถคู่ใจผมเนี่ยเอากระเบ็ด40หลังไปบ้านมาสรุปกันครับ เอาครับมาสรุปกันพี่น้องมาเบิ่งครับนี่ลงมา ดูครับปลาดุกเหลืองอุ้ยหุยไปแต่สะอ้อนบ่ครับนี่มันถือมือขึ้นเด้อ3ตัวนี่ นี่ยังมาเศร้าถือ2ตัวนี่ครับงามๆปลาคอ ตัวนี้ก็ตายครับถือมาเมื่อคืน เป็นยังไงครับพี่น้องผมว่ามันจะได้อยู่เกือบ2 โลอยู่ดอกครับเบ็ด40หลังเด้อ มา ครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ